อยากให้ทุกคนมาลองเหยื่อของน้าแดง ราคาไม่แพงและคุณภาพดี มีเยอะแยะมากมาย ให้เลือกหลากหลายสีที่นี่ของดีการันตีจากผู้ใช้จริง
อะไรนะแดงก็อยู่ในถังแล้ว
ไม่ใช่
เหยื่อของน้าแดง
ใช่เปล่า
แห้วอยู่แห้วอยู่
ค่ายกบกระโดดเพชรบุร
ไปมองดูรถนู่นนะ
ี ชื่อนี้มีแต่ของดี ราคาถูกใจมาจัดไปกันเลยนะ อุปกรณ์ตกปลา ทางเรามีครบวงจร กบย่างกบไม้ครบครัน
มันบ่ายสาม
ที่สุด
กี่โมง
อืม
ของความมันค่ายกบกระโดดเพชรบุร
หืม
เวลา
ี
ไม่ต้องโทรฟี่อะไซส์นี้นี่ ได้ไซส์นี้สัก สี่ห้าตัวนะ
อืม
ยังดีนะป้าโทรศัพท์มาถ่ายก่อน เมื่อกี้กลัวไม่อยู่แย่เลยวัดมันไม่ตึงเต็มที่นะ
อืม
กลัวไม่อยู่แย่เลย
ไม่อยู่มันจะไปไหนฮะ ย้ำเอาจนได้ สงสัยเราต้องย้ำมั่งแล้วล่ะ ฮะ เราต้องย้ำมั่งแล้วล่ะ หึ เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงไม่ได้แล้วชักเริ่ม หลอนละ เริ่มหลอนแล้วไง
เริ่มเริ่มได้ยินปุ๊บ เดี๋ยวซ้ายเลยขวาแล้ว
อืม
กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะ กัดแล้วนะ เอ้า ดู
โอ้
กบพิษ กบพิษ มา กบพิษนะครับ อืมโหกัดโหดจริงๆตัวนี้ กัดอย่างกับไซโล gripper เปิด
อยู่แล้วโอ้โห
อืม
ไอ้ดิ้นนะ ไซใหญ่ ไอ้ดิ้น
ตาแดงครับ
โอ้โหไอ้ดิ้นไอ้ดิ้น
ของใหญ่ของใหญ่
ของใหญ่
โทฟี่วันนี้หรือเปล่า
อือหือ เออ ไอ้ดิ้น ไอ้ดิ้นมากบไฟนะครับ ไอ้ดิ้นมีเสียงโอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ย ก่อน ก่อน
ชะโดป่ะ ชะโดหรือช่อน ช่อน
เฮ้ยหลุด
เฮ้ย
ก่อนก่อนวางวิ่งวิ่งอ้อมอ้อมหลุดไหมแท็กกิปเปอร์ อ้อมอ้อมหลุดไหมไม่รู้ว่า มันหนักผักหรือหนักปลา เฮ้ยไอ้ดิ้นนะครับ เดี๋ยว
ชะโด
ฮะ
โด
เหรอไอ้โดเหรอ
โด
อ่ะจับดิ ไอ้โดเหรอ ก่อน ก่อนก่อน คีบ ไอ้โดเหรอ
โด
โอ้โห
อุ้ย เปิ้งฮะ
ฮะ
ปัดเปิ้งหาง
ไอ้โดเหรอ
ดู
โอ้ ระวังระวัง ก่อนมือบีบตา ก่อน มือคีบตา
อยู่ข้างตา
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
ใหญ่พัน
โอ้ย
โดนะครับโอ้โห มามา
ไซส์สองไซส์สามเลยเนี่ย
อือหือไอ้ดิ้นนะครับ บ้า มันมายังไงเนี่ย ไหนมาที่โล่งๆมันมายังไง โอ้โห ปล่อยมันเลย มันมายังไงเนี่ย อือหือดูดิ
โอ
เข้าตัว้ไหนเนี่ย
เข้านี่เข้าข้างนี่
คาง เข้าข้างเหรอ
นี่แผลอยู่นี่
โอ้ กลับไปในโดนะครับนั่นฮะอือหือ ฝากผลงานด้วยเลยนะคะไอ้ดิ้นนะลุยป่ามันก็ลุยได้นะ แต่มันก็นะนิดนึงโอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลย นะครับนี่นะครับกับ ไอโดนะครับ นี่นกรนกรนะครับอือหือรอเลยนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลยครับ